อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
โครงการ To Be Number One เป็นโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีเป็นองค์ประธาน โดยมีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินกิจกรรม โดยมีคำขวัญโครงการ To Be Number One คือ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ความหมายคือการเป็นหนึ่งทุกคนเป็นได้ เพราะทุกคนต่างมีดีในตัวเอง หากค้นพบสิ่งที่ตนเองชื่นชอบ สนใจ และมีความถนัด สามารถฝึกฝนและทำจนเป็นผลสำเร็จได้ ทำแล้วมีความสุข มีความเชื่อมั่น และมีความภาคภูมิใจ โดยกิจกรรม To Be Number One ประเภท Teen Dancersize นับว่าเป็นกิจกรรมประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งในปีนี้ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอปากช่อง ได้ริเริ่มจัดกิจกรรมโครงการ To Be Number One ประเภท Teen Dancersize ระดับอำเภอปากช่องครั้งที่หนึ่งขึ้น ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษากุสุมเทคโนโลยี เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรม และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก่เยาวชน และช่วยป้องกันไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จึงได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการ To Be Number One ระดับอำเภอปากช่อง พร้อมด้วยผู้บริหารผู้แทนสถานศึกษา เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจกรรม To Be Number One
นะครับปีนี้ก็เป็นปีแรกครับที่จะขออนุญาตจัดโครงการ To Be Number One ระดับอำเภอ
โดยได้รับความสนใจจากสถานศึกษากว่า สี่สิบ โรงเรียนให้การตอบรับเข้าร่วม และผ่านการคัดเลือกตัวแทนโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดจำนวน สิบเก้า ทีม แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หก ทีม ระดับมัธยมต้น เก้า ทีม และระดับมัธยมปลาย สี่ ทีม สำหรับบรรยากาศภายในวันงานประกวดกิจกรรมโครงการ To Be Number One เป็นไปอย่างคึกคัก ทุกๆทีมต่างเตรียมตัวพร้อมมาเป็นอย่างดี และเดินทางมาเพื่อทำการแสดงกันอย่างเต็มที่
ก็ภูมิใจน้องๆประถมมากเลยค่ะ แล้วก็น้องมัธยมก็ช่วยกันเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝึกซ้อมก็ให้ความร่วมมือดีมาก ก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ก็ที่เห็นน้องๆได้ขึ้นเวทีวันนี้
วันนี้ก็มาแข่งแล้วมีความตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่จะได้แข่งนะคะ จริงๆ พวกหนูเตรียมตัวมาไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่พอถึงวันที่จะแข่งจริงๆก็พร้อมมากๆค่ะ
กำลังจะขึ้นเวทีแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าซ้อมมาทั้งเดือนแล้วทุกคนก็พยายามกันเต็มที่มากๆ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่โรงเรียนบ้านคลองยางส่งแข่งขัน To be number one ค่ะ
ถ้าเกิดมีครั้งหน้านะคะ พวกหนูก็ อยากมาร่วมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมด้วยใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ
จากคำขวัญข้างต้นเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดย่อมแสดงให้เห็นว่าทุกๆคนทุกๆทีมที่ร่วมกิจกรรมโครงการ To Be Number One ประเภท Teen Dancersize ระดับอำเภอปากช่องครั้งที่หนึ่งทุกๆคนต่างเป็นผู้ชนะร่วมกันเพราะทุกๆคนต่างมีดีในตัวเองและยังรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทั้งด้านร่างกายและด้านจิตใจ ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลชนะเลิศที่ดีที่สุดสำหรับเยาวชนทุกคน และจากการจัดกิจกรรมประกวดโครงการ To Be Number One ประเภท Teen Dancersize ระดับอำเภอปากช่องครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปากช่องต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของหน่วยงานราชการต่างๆและในส่วนของภาคเอกชนที่ได้ให้ความสนใจเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างดีและหวังว่าในโอกาสข้างหน้าทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปากช่องจะได้ขับเคลื่อนโครงการ To Be Number One อีกต่อไปเพื่อที่เยาวชนนักเรียนในอำเภอปากช่องจะได้มีพื้นที่ในการที่จะกล้าแสดงออกถึงความสามารถรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดังคำขวัญของโครงการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
จะเก่งและดี To be number one.